นะ
ซาต้ามีบินปะซาต้ามีบินปะ
มีครับมีครับ ulti พร้อม
เอ้ยงั้นผมลงไปมังกรเลยนะคัดไว้ได้ปะเดี๋ยว
เฮ้ย
ได้ได้ได้
เข้าดิ
เออไอเลียนตีแล้วครับ
โอ้ยแย่พี่
อันนี้เหรอยันยันยัน
พี่เมียนติ
โอ้ no flicker
หาตามมา
สอรี่เลยว่ะ
อือ
ครับ
ไม่ออกได้อยู่ออกได้อยู่สวยสวย
หลอด ผมบวยได้หมดเลยอะตอนนี้
ชี้ผักชี้ผักผักละผักละ ทีนึงละ
มาครับ
โอ้ยโอ้ย
ของเกมอย่างสวยเติมคูปอง
สวยครับสวย
ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่น ได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอดไลน์มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
ซีจากเพชรบูรณ์ด้วยครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เกมเริ่มกี่นาทีแล้วพี่
แป๊บนึงนะตีไม่รู้ว่าเสียงตรง
เข้าช้า เกมกี่นาทีละ
ถ้ารถประมาณนี้มันจะดังหรือเบาหรือเปล่า
ยี่สิบยี่สิบ
เฮ้ยพี่พี่ตีรอเลยโทษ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 
ตอนนี้เนี่ ย
เน็ตมันเป็นไรไม่รู้โทษครับ
ตีเจอสตรีมเมอร์แต่ตีไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
เชย
โอเคโอเคเดี๋ยวตีรอเดี๋ยวตีรอ
คือ เขาคุยกันตอนหน้าดามฮีโร่ไง
โทษ เน็ตมันไม่ดีอะ
ก็
ขอบคุณสี่สิบห้าดาวนะครับ
เนี่ยไหมเขาคุย เขาน่าจะ stream ใน
โหแต่พี่เวลช้ามากเลยนะเนี่ย
ในในเฟซ
ครับเน็ตมัน
เพราะตีเคย stream ในเฟซแล้วตัวเน็ตมันจะเป็นดาวใช่ไหม
เน็ตบ้านไม่รู้ช่วงนี้มันจะช้า
สามหลุมเลยสามหลุมเลย
โอเคโอเค
ไม่ก็ไม่ต้องไฟก็ได้เวลสี่
แต่ว่าคุ้นๆเหมือน
ปล่อย
ไม่
ตอน
ปล่อย
อยากเสี่ยง
ตีดู
มังกรเล็กก็ได้
เวลสี่
TikTok อะ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยไปเลย
น่าจะเป็นวันเดอร์ไป
เรากลางเกม late game เราชนะอยู่แล้ว
ตีไม่มั่นใจ ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการ call ของเขาดีกว่าว่า
ที่ล้วงยอนนี่ให้ได้เลยนะ
โอเคครับ
ค่อนข้างที่จะเก่ง
เขาเป็นวันเดอร์ระดับประเทศด้วยนะครับ
ต้องเล่นขวานะแต่ไม่งั้นแบบ
ตีน่าจะหยิบลาดมา
อาจจะโดนบัตรชุดเดียวตายถ้าเล่น
โอเคไหมครับ เรามาเริ่มดูการ call เกมเขาดีกว่า
เล่นสายเนี่ย
ว่าเขาจะ call เกมดีหรือเปล่า เราจะไม่เปิดไมค์พูดนะครับ เพราะเราเขินนะ เราเขินอายครับ แต่ถ้าเป็นสาวเนี่ยก็จะเปิดอยู่แล้วน้อง
ชีโร่มา เออ ชีโร่
ว่าไงครับ ตอนนี้เขากำลังมังกรเล็กเอาไปแล้ว
สามแต่งนะเฮ้ย
อุ้ย
หืมโคตรแรงเลย
นี่เราแบบว่าเล่นซาต้านะ
เอาไปตรงเนี้ย
ได้ปะ
ไม่ใช่ลาดนะครับตัวอาจจะไม่ใช่แบบว่าตัวเมน
เออกาลีฟิกนะพี่กาลีฟิก
อาจจะไม่ใช่ตัวมั่นใจแต่เราจะทำเต็มที่
ไม่เออยอนฟิกกาลีฟิกแต่ไม่ได้ดู timing นะเมื่อกี้
ซาต้ามีบินปะซาต้ามีบินปะ
มีครับ มีครับ ulti พร้อม
เอ้ยงั้นผมลงไปมังกรเลยนะคัดไว้ได้ปะเดี๋ยว
เฮ้ย
ได้ได้ได้
เข้าดิ
เออไอเลียนตีแล้วครับ
โอ้ยแย่พี่
อันนี้เหรอยันยันยัน
พี่เมียนติ
โอ้ no flicker
หาตามมา
สอรี่เลยว่ะ
อือ
ไม่ออกได้อยู่ออกได้อยู่สวยสวย
หลอด
ฟิกสวยฟิกสวย
ได้ object อยู่
เกือบ
โอเค
เกือบละ
ได้มังกร คุ้มคุ้มคุ้ม
You have defeated an enemy.
อืมอุ้ยมันไม่มีนี่เลยนี่หว่ามันไม่มีซีซีเลยนี่หว่ามีฉี่ตัวเดียว
ผมวัดมา
พี่เอาอ่ะเท้าก่อนแล้วกัน
ที่ไม่รู้ว่าเสียง เสียงพูด
ขอบคุณอีกสี่สิบห้าดาวนะครับ
คนในเกมดังหรือเปล่า เอาว่ะเขาเขา stream ในเพจอะไรวะที่อยากจะไปแบบว่าไปส่องเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมไปแล้วเก็บ ซี โอ วี ก่อนจะ top สิบโอเคครับสู้ๆครับ top สิบให้ได้นะ
เหมือนเหมือนเหมือนคนใน TikTok จริงแต่ที่จำไม่ได้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
กาลีฟิกไปตอนนาทีต้นๆอะ
เพราะคนใน TikTok
ย้อนด้วย
โอเค
เนี่ยเป็น เม็ดส้มใช่ไหม
น่าจะสามนาทีกว่ามั้ง
เออ อืม ก็จริงๆอ่ะ TikTok อ่ะ ตีรู้จัก
โทษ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 
คนเล่น TikTok
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเม็ดแต่ไม่กี่คนเลยนะ
เดี๋ยวรอได้ตัดเลือดอะ
ที่ที่เคยแบบว่าเลื่อนดูแล้วแบบ
บัสสามสแต็กนะ
เลื่อนเลื่อนจอแล้วดูมันผ่าน
พี่เล่นไหมเราเยอะกว่าเยอะกว่ามาหน่อยมาหน่อย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาดีครับ ผมบวชได้หมดเลยอะตอนเนี้ย
ฉีผักฉีผักผักละผักละ ทีนึงปะ
มาครับอืม
โอ้ยโอ้ย
ขอเกมอย่างสวย
สวยครับสวยสวยมากสวยมาก ไอรีไอรีขึ้นนะไอรีไอรี
รีเติมไปรีเติมถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย
ไอรีขึ้นไอรีขึ้นเอาก่อนเอาก่อนเอา
นี่คอสองคนนะครับคอกับ
ไอรีไม่ได้ไอรีไม่ได้
อ่า
โอเค
วันเดอร์กับ
เดินฟรีแล้วไอริ
เรีย
ป่า
เดินฟรีแล้ว เข้ากิวหน่อยครับเข้ากิวทักเพจนะ เข้ากิวทักเพจมานะครับ มีเงื่อนไขบอกนะ หามือดีเข้ากิวอยู่เหมือนกันนะกิวว่างอีกเยอะเลย
<laughs> เอาเฮ้ยแล้วมือลั่นไปโดนติโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ติจะลงคลิปนี้เนี่ย ติจะไปหาดูก่อนว่าใช่คนเดียวกันได้ป่ะ
กำลังไปกำลังไป มีอันตีนะ
ถ้าใช่คนเดียวกันก็อาจจะลงคลิปนี้นะครับแล้วก็ อ่า จะปล่อยคลิปนี้ให้ดูการคอเกมในซี
ดูดิยอนโดนไปครึ่งหลอดอ่ะ
โอวี นะครับ เพราะว่า ซี โอ วี มันก็
แต่ถ้าปล่อยยอนเลียก็ยากอยู่
แต้มตีก็ค่อนข้างสูงไม่ได้สูงมากค่อนข้างนิดหน่อย
ยากอยู่ตัวเรา ตัวเราก็สูงอ่ะ
มันไม่ได้ยิงหรอกใช่พี่ดิถ้าเจอวันเดอร์
ก็จะเป็นการคอเกม
อืม
วูแมน
ระดับหนึ่งแหละนะครับ
เทลยอนเนี่ยโคตรชอบเลย
บัตรหายนะบัตรน่าจะอยู่ป่าแดง น่าจะ timing แดงนะ
ที่จะเงียบๆแล้วปล่อยให้ผู้ชมได้ฟังเสียง
เฮ้ยรอรอรอ
มาแล้ว
โอ้
ก่อนรอก่อน
โอ้ ฉีบักสวย
ผมไม่นะชี้ผักยัง
ผลักแล้วผลักแล้วผลักแล้ว
An enemy has been defeated.
สวยสวย
ป่าเราทำทักมิ่ง
พี่ไม่มีปิดป้อมนะ
เออ
สวยอยู่เลย
กาลีฟิกพี่กาลีฟิกแล้วกาลี เดี๋ยวเฮ้ยเลี้ยวมาปิดเลยปะ
เอามา
โอ้
เอาโหทำมิ่งอย่างดีเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีปิดป้อมนะ ได้ปะ
โอ้โห
ได้หมดเลย
สวยสวยได้หมดได้หมดโอเค
ไม่มีไม่มีใครเสียไม่มี
เอามาเดี๋ยวเราจะมาทำหน้าที่เก็บเอ
ได้ป้อมพอดีแล้วเนี่ยตีได้ปะ
พีพีทีมนะครับ
โอเคเคลียร์ไว้กลางได้อยู่
บอกเลยว่า เอ็ม วี พีเกมนี้ต้องเป็นเรา
ไม่ไม่น่าแตกเลย
เอาให้ได้มากที่สุด
แตก
แตกดีเพื่อนมันจะไม่แตกได้ไงวะ
โอเคแตก
ถ้าแตกพี่ได้สลับรอเลย
เอ
โอเค
สลับเดี๋ยวลงลง
พี่สลับเลยแล้วกัน
timing มังกรเลยพี่ลงมังกร
มันห้าทีแล้วนะครับคือจัดตะกี้ยังไงมันก็แตก
ขอเคลียร์ไว้บ้าง
แต่ว่าที่ตีไปช่วยตีก็เพิ่มความมั่นใจว่ามันจะแตกแน่นอน
ดูเลือดกัน
บัสอยู่นี่บัสอยู่นี่
เชื่อ
ดูยอนนะครับถ้ายอน
พี่ไม่ได้ออกล้างนะหลบฉี่เอาอะตัวเดียวฉี่ตัวเดียวเอง
ยอนหายวะ มันขึ้นบนเลยหรือเปล่า
อืมผมไม่มีซีซี
อืม
เปิดไปคอเกมเลยดีไปเนี่ยฮะ
ฉี่ล้างไปก็จบอะล้างไม่คุ้มอะกูดาวนานเกิน
เราต้องโชว์ step การคอแบบว่า
พี่กลัวไอเรียเลดเกมตัวเดียว
สเต็ปคอง่วงนอนของเราใช่ละ
โอ้ เชื่อเชื่อเชื่อ พอกัน ผมฟาร์มกันได้บ้างมา
ฉี่ ฉี่ผักแรงยังวะ
ใครที่อยากคอเกมใน ซี โอวีก็
เขียวตันมาตอนนั้นงงเลย
ดูเป็นแนวทางก็ได้นะเพราะว่าพวกเขาก็คือเขาติดเม็ดม่วงกันหมดแล้วติดเม็ดส้มเม็ดม่วงกันนะในทีมอ่ะ
สเปล จัด
เอ offlane เราเล่นดีเด้อ
การคอเกมเขาก็จะ
offlane เล่นดี offlane เล่นดี
โอเคนะ
วิเล่นได้นะ
บินดีครับรออะไรล่ะ
เดี๋ยวผมออกตาเลือกกัน
เอรู้เรื่อง โอ้
เฮ้ยขี่ขี่ลงครับขี่ลงขี่ลง
เรามายิงแข่งกับเอลซูอะ
บัตบัต บัตยังอยู่ L อยู่
เดี๋ยวพี่พี่วามนะ กลับไปเติมมา
โอ้ยเชี่ยเจ็บสมบัติ
โคตรแรงอะ
รอเคลียร์ wave ก่อนนะครับ
บัตรรถเกาะ
ออกสายถึกนี่ว่า
บัตบัตเออไม่รู้ว่าบัตจะต่อดาร์กหรือว่าบัตเข้าแดงนะ
น่ากลัวว่ะเฮ้ย
โอเคบัต
มัน
อย่ามาเดินจี้แบบนี้ดิ
บาซอนบน
โอ้
ช่วยไม่ได้เพื่อน เออบนเดี๋ยวเคลียร์น่าจะเคลียร์ไว้ดิ มี มีหรือเปล่าไม่ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกเวฟให้เล่นล่างเลยครับ บัตบัตลงกลางนะเฮ้ย
สำหรับ ซาต้าติก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ
เคลียร์เป็น
<laughs> เพราะว่า
เอลสูไป
โอ้
เฮ้ยเสียงโคตรหล่อเลยอะพี่
กันบนได้ป่ะ
เอลสุไป
ได้เหรอ
เฮ้ยเอลสุไป
ผีโคตรเอาเลย
เอลสุไป
โอ้
พี่อ่านคอมเมนต์ช้าขอโทษด้วยนะทุกคน
บนน่าแตก บนแตกอะผมปล่อยนะไม่ไหว
ตีไม่กล้าเปิดไมค์นะตีเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายนะเพราะฉะนั้นแล้วก็
ลองฉี่นะพี่
ถ้าเกมไหนตีเปิดไมค์นะ
แรง
แม่งเล่นโคตรดีเลย
บอกเลย เกมนั้นไม่ใช่ตี
ฉี่ฉี่ฉี่ไม่มีมานาน
เกมนั้นจะเป็นอีกคนนะกำลังหัวร้อนอยู่ แต่จริงๆเล่น อาร์วีมาไม่เคยเปิดไมค์เลยนะจริงๆนอกจากว่าเล่นกับเพื่อนห้าคน
ผมผมไม่มีเลือดอะ
ระวังนะ
น่ะเออแบบว่ามาห้าคนเนี่ยจะเปิดไมค์คุยกับเพื่อน แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เคยเปิดไมค์คุยเลยครับ
โอ้โหเม็ดสุดท้ายยังจะโดนกูอีกนะ กีพี่จำกัดแรงไหมแรงสุพีมขึ้นไป ยอนเดี๋ยวเจอแน่ยอน
บินสิครับรออะไรล่ะ
ขี่อะ
สวยสวยตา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 ย
ของมัน
เชี่ยป้อมตีแรงมากเลย
มีปิดป้อมอยู่นะ
ไปเคลียร์กันนะครับรอดูเรียวมาจะรอเคลียร์พร้อมเราไหม
บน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 เร็ว เดี๋ยว
กูไอรีเลทเกมว่ะ
อ่าเขารอเคลียร์พร้อมเรานะครับ
ผมเอาตัดเรื่องมาแล้ว
ไม่รอเคลียร์เลยคือปล่อยคลิปให้เราเลย
มาหน่อยได้ไหม
ไม่แท็กนะครับ
เดี๋ยวมาเอาตัดเลือดไปตันเอ๊ะขอขอฟังขอฟัง
ก็นี่ครับเป็นแนวทางการเล่นอันนี้เรียวมาเขาประเทศนะ
มีบินไหมมีบินไหม
ประเทศหรือเม็ดส้มวะลืมทีมเรามีเม็ดส้มมาลืม
จะปล่อยไหมหรือ ไปตรงนี้
บินบินบิน
บินครับผมเบนมาครับ
สวยครับ
บินไม่ตกร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตีบีทูเค
ก่อนฟรีปะ
ตีบีทูเคบินไม่ตกอยู่แล้ว
เอได้มังกร
น่าจะได้กลางนะพี่เฮ้ยเชี่ยเวฟชนโทษ
เอาว่า นี่เราความมั่นใจมาจากไหน
เอาเลยกลางเล่นเลยคือเจ็บหมดข้างล่างอ่ะเหลือแค่ยอนกับไอ้นั่นแหละ
อันนี้ขู่นะครับ คือ skill สอง skill หนึ่งเราสามารถขู่เขาได้นะเพราะเขาไม่รู้ว่าเรามีบินหรือเปล่า
ย้อนฟิกนะครับ ย้อนฟิกย้อนฟิกย้อนฟิกย้อน
เพราะว่าสัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเขาเห็นเรากดสอง หนึ่งเขาจะรู้เลยว่าเราจะบินอันนี้คือสัดส่วนใหญ่นะ
เรียบร้อยดี
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจังหวะแบบนี้นะเราสามารถใช้สอง
รู้เรื่องอื้อหือยอน
หนึ่งขู่ไว้ได้นะครับ
ขยันยิงนะฟิลเดอร์ซันเบาๆเนี่ย ตีน้องตับพังได้ครับ
บัตจะมาเคลียร์กัน โอ้ไม่บินเลยอะเรายังไม่อยากตาย
เกมนี้พี่ค่อนข้างเล่นง่ายทุกคน
เพราะว่าเกมนี้เราจะแบบว่า
พี่จะไม่ออกทอยด้วยซ้ำนะเพราะว่า
เกมนี้เราจะมา
อันอันติกาลีค่อนข้างหลบง่ายนะ
เอาเอ็ม วี พี อะครับอืมเราจะเอามา เอ็ม วี พี พูดอะไรเนี่ย
วันเดอร์ฟูลดาเมจนี่เวิร์กป่ะพี่วันเดอร์แบบที่เป็นแบบวันเดอร์โล
work สิครับ
work work เพราะว่า damage ยิ่งเยอะมันยิ่งเกาะเยอะ
เพราะวันเดอร์มันเอา damage มันเอามาเป็นเกาะเออ
มันเอา damage มาทำเป็นเกาะ
เอาว่าเฮ้ยตีก็มีความรู้วันเดอร์เหมือนกันนี่ว่า
ไปพี่
เหมาะเหมาะกับการสวน fight หน้าแหก
เอาว่าครับนี่นะสำหรับคนที่ไม่รู้
อารมณ์เหมือนแบบช้างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
วันเดอร์นะครับ ตีว่าตีมั่นใจแล้วแหละว่าวันเดอร์คนนี้เป็นคนที่เล่น
ใช่
TikTok แน่นอนใช่ไหม
คนดูใครยังไม่กดไลค์กดให้พี่หน่อยนะครับขอคนละไลค์หน่อยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูประวัติว่าวันเดอร์เขาเม็ดส้มไหม ถ้าวันเดอร์เขาเม็ดส้มอดีตเม็ดส้มนะก็น่าจะใช่
ใครยังไม่กดไลค์กดให้หน่อยนะครับ
แต่ตีไม่มั่นใจเพราะว่าตี ไม่ได้ติดตามมาแต่ว่าตีเจอค่อนข้างบ่อยนะคลิปพี่เขา เออ
มีใครทำซ้ายวะพี่ทำซ้าย
ค่อนข้างบ่อย
ปิดไอรีได้นะ
อย่า เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมทำข้างให้เฮ้ยติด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 
มาหน่อย พี่มีฟอร์เทพ
สองคนไหวแล้ว
ขออภัย ไม่เอ้ย
ได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไร
การแคปเจอร์จะหลุดทุกคลิปไม่ได้
ถอยมาเลย
วิไม่มีเวฟอะพี่
เดี๋ยวมาโดน มันฟิกบ้างเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่รู้อะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ผมไม่เห็นอะ
ยังไม่อยากเสียเวฟเยอะ
น่าน่าจะฟิกอะมันไม่น่าแบบจะไกลขนาดนั้น เยฟิก มันข้ามพี่ไปเร็วเกินน่าจะฟิกแหละ
จะได้เปลี่ยนชื่อแหละตีการ์ดแคปเจอร์หลุดเอาว่า
บัต บัตไอ้นี่นะเออเดอะบี ไม่ค่อยเห็น
<laughs> ชื่ออย่าง ชื่ออย่างม้วน
เล่นไหมเล่นไหม
บัตสามแตกเอาเอาสามแตกสามแตก เฮ้ยไอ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 รีป่าแดง
หนูน่าจะเล่นเลยมันไม่มีมันไม่มีนี่
มีมีมีทันทีละ
ไม่มีตีเร็วจังวะ
เดี๋ยวนะชาลีนะ
โอ้โห
กาลีไม่ฟิกนะกาลีไม่ฟิกบัตบัตบัตโดนหมดแล้วบัตโดนหมดแล้ว สวยอะฝั่งนั้น
จัดให้ครับ บัตอย่าบอกโอ้
น่าจะจี
ตลอดเลยเฮ้ย
เอรู้เรื่อง
ตีที่ไม่ชอบซาต้าส่วนหนึ่งเลยคือ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ขอแดงนะขอแดง
damage แม่งไม่สุดนะครับ
เนี่ยทุกคนเหตุผลที่พี่ไม่ออกทอยนะเกมนี้นะ กาลีมันอันติโดนยากนะ
ได้บาแหลกนะ
บินเนี่ยครับ
เฮ้ย
ออกก็ไม่คุ้มนะฮะ
รออะไรล่ะ
ตาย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 
ตีตายแน่เลยว่าจบเนี่ยโอ้โหแล้วไม่ได้
เข้าทอนมานี่
โอ้โห
อันนี้ตายแน่เนี่ยคุณ
โอ
โดน้ฟีกโยก
ฟิกว่ะฟิกเกอร์โยกพี่ว่ะ
ตายตายตาย
ตอนฟิกเกอร์โยกใส่พี่ว่ะ
แต่ก็ชนะอยู่โอเคคลิปนี้
มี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 เว็บบนจบเลยได้ป่ะผมอยากได้แต้ม
เฮ้ยติดจะได้เอ็ม วี พี ป่าวะ
จบเลยจบเลยจบเลย
เฮ้ยตีป้อมนะครับเอือ
โอ้
โอเค
มันลุ้นกันดีกว่าว่าติดจะแย่ง
ชนะทุกคนชนะอีกแล้ว พี่เล่นหมดเลยครับอยากเล่นด้วยเล่นซี
เอ็ม วี พีสตรีมเมอร์ได้หรือเปล่า
โอวีนะครับ ใน TikTok ดูไม่ชัดเข้ามาดูในเพจนะ
เอ้ยมาพูดใน TikTok ละ ใช่ละโอเค
โอเค
ผมนี่ เอฟ ซี พี่เขาเลย
นี่บวกร้อยสิบแปดแต้มนะทุกคน
เออเคยดูคลิปพี่เขาอยู่
บวกเท่าไหร่วะ
โอ้โหทีมเขา
โอ้ฝั่งตรงข้ามเม็ดม่วงหลายตัวนะเออแต่ก็ยังชนะได้นะ
บวกสามสิบสองโอ้โห
ยอน ยอนกับฉี่นี่เม็ดส้มเลย
แล้วเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามเม็ดม่วงสี่ตัวนะครับ
นะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ตึงๆดูดิ ไอริยอน
ฝั่งเลยอ่ะ
ฉี
ฝั่งเขาอย่างตึงเลยอ่ะ
โอเค เฮ้ย อามาเล็กนี่คุณคุณนะเนี่ยคุณคุณนะ
โหนี่ก็ซาต้าดีนะเราหยิบซาต้ามา
คุณนะ อะคาเดมี่คุณคุณนะ
งั้นทีมเขานี่เม็ดม่วงหมดเลยนะ
มหาเทพลำสองมือเฮ้ยเอลสูก็ชื่อเฟียวดีว่ะ
เฮ้ยเราไม่พูดโอ้โหแล้ว
นี่มาเล่นอาวีหรือมาอ่านชื่อวะ
โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ เฮ้ย ใช่ปะชื่อเดียวกันเนี่ยวิกตอรี่ ไปดูประวัติเขาดิ อ่า ที เอฟ ซี พี่เขาเออใช่ใช่ใช่โอเคฮะอย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์แล้วเจอกันครับผม